เฮ้ย มันมีเค้กสองอันเลยอ่ะ มีหนิงตัวจริงกับหนิงตัวปลอม
ไปให้ไหมได้ปะ
เฮ้ย กินด้วยดิ กินด้วย อร่อย ของตาแหน่อร่อยกว่าอันนี้
อะไรอีกล่ะ
เอากระจุดท้าย
หนิงไม่เมา เออ งำๆ มันมีรสกล้วยด้วย เนี่ย หนู
เอาล่ะ
อร่อย
อย่าเพิ่งจิ้ม
อร่อยอ่ะ มีรสกล้วยด้วย
เอาไปไหน
อันเนี้ยน้ำตาลอัดก้อนใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 จบ